สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ เราเมื่อวานไม่รู้ว่าใครตามเลขคุณยายทองเย้ยนะครับ แม่มาจริงๆนะครับเข้าอีกแล้วนะครับเนาะ ก็ต้องแสดงความดีใจกับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ที่เล่นรายวันนะครับก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอนะพอได้ค่าค่ากับข้าวนะครับ แม่เข้าดีจังเลยเลขธูปนะครับ และก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้แอดก็ขอบอกบุญกฐินก่อนนะครับเนาะวันที่ยี่สิบหกตุลานี้นะครับก็มีเวลาอีกสองงวดนี้นะครับ ก็ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม เอ่อเจ๊ตุ๊กก็ไปที่เพจได้เนาะ อรัญญาบ่มีใจนะครับส่วนท่านใดที่สอบถามเรื่อง ดูดวงกับพี่นางนะครับเป็นโอ้โหดาราคนดังต้องจองคิวนะครับ <laughs> ถึงจะได้ดูนะครับ ก็ก็ไปคุยกันเองนะครับแอดก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับ วันนี้มาตามน้องลองนะครับแม่งวดที่แล้วต้องบอกว่าเสียดายเลขมานะครับแต่ไปออมสินซะก่อน และงวดนี้ต้องบอกว่าฝันแบบนี้เคยออกครั้งหนึ่งแล้วนะครับไปดูกันนะครับ สวัสดีครับน้องลอง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหงวดที่แล้ว ต้องบอกว่าเสียดายเนาะ
<laughs>
ไปอะไรออมสินเหรอหรือว่าธกส
ออมสิน
โอ้โหมาห้าสามเลยนะ โอ้ยแต่บางคนที่เขาแปลงเลขเป็นเนาะ ห้าสามกับห้าแปดก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ
จ้ะ
โอ้โห แม่เสียดายเพื่อน เอฟ ซี เนาะ แล้วงวดนี้ต้องบอกว่าน้องหลองเคยฝันแบบนี้แล้วมันออกด้วย
อืม
และอะไรยังไงครับที่บอกว่าเขาจะให้งวดสุดท้ายนี่หมายความว่ายังไงไหนเล่าความฝันให้ฟังนิดหนึ่งครับ
จ้ะ
อืม
ฝันไอ้ ฝันว่า ศาสตร์เดือนสิบนะ
อืม
ไม่เคยฝันหรอกเพิ่งฝันนี่แหละ
อืม
แบบ มัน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 จะหมดวันศาสตร์แล้วนะมันใกล้จะเขาใกล้จะกลับแล้วนะ
เออ อ๋อคล้ายๆว่าช่วงศาสตร์นี้เป็นช่วงที่ เอ่อบ้านเราก็เหมือนประมาณว่าเขาปล่อย
จ้า
เนาะมาเพื่อมารับบุญกุศลใช่ไหม
ปล่อย จ้า
ก็ทำบุญอุทิศอ๋อแล้วยังไงเขาจะกลับแล้ว
จ้า เขาจะกลับแล้วทีนี้
อืม
เห็นเขาคุยกันสองคนแม่ลูกนะ ประมาณอยู่บนหัวเรานะ
ก็คือเรานอนใช่ไหมในฝันเราก็นอน
จ้า นอนครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ
อ๋อ
เขาคุยกันแบบภาษาเขมรเนาะเขาคุย
อ๋อ
เขาคุยกันว่า ให้มันอีกไปสงสารมันเขาบอกงี้
อืม
ผู้หญิงนะ
อืม
แล้วผู้ชายเขาบอกว่า เออให้ไป เลขเลขที่ให้เมื่อกี้ให้มันวิ่งอยู่ข้างหน้าเขาบอกอย่างนี้
อืม
เลขมันอยู่ไอ้ที่ให้เมื่อกี้น่ะเลขท้ายมันน่ะให้วิ่งไปอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วเสียงผู้หญิง แกก็บอกว่า แกก็บอกว่า เอาแล้วเลขต่อไปล่ะให้สองตัวเหรอหรือสามตัวเลขข้างหลังมัน ให้อะไรดี
อืม
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงจานมันตกดังตึ้งแล้ว ไอ้ความฝันว่าตัวเราน่ะไปเห็นจานตัวนั้นแหละเก็บขึ้นมาจานใบเดียวเก็บขึ้นมา
เออ อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่า เอาให้มันแค่นี้แหละ
อืม
ผู้ชายนะเขาบอกว่าให้มันแค่นี้แหละ
อ่า อ่า
ก็เลยสะดุ้งตื่นมาบอกว่าถ้าเราเห็นจานตอนนั้นเห็นจาน
เดี๋ยวนะนิดนึง น้องหลองที่ที่บอกว่าไออาการฝันครั้งนี้มันเหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้ฝันใช่ไหม
จ้าครึ่งหลับครึ่งตื่นเลย
เหมือน อ๋อเหมือนเขามาคุยกันตรงหัวนอนเราอย่างเงี้ยเหรอ
จ้าคุยกันแบบทั้งคืนน่ะ
แล้วในนั้นน้องหลองคิดว่าเป็นใครเสียง
ก็เป็นจ้าคนตายจ้า
ตายายปู่ย่าตายายเนาะ ที่ล่วงลับอะไรนะ
จ้า
อืม
ตอนนั้นฝันเห็นจานว่าคนเขามุมกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอามือแหวกเข้าไปนะก็เห็นจานใบหนึ่ง
เออเออ อืม
แล้วเห็นเลขห้าตัวหนึ่งน่ะแล้วมันออกห้าหนึ่งตอนนั้นน่ะ
อืม อ๋อ ใช่ไหม
<laughs> อันนี้เห็นจานใบเดียวอีก
อ๋อก็คือว่าให้เอาเลขงวดที่ให้งวดที่แล้ว
จ้าไปอยู่ข้างหน้าเขาบอก
สองตัวไปไว้ข้างหน้า
จ้า
และอีกตัวก็คือมีจานหล่นมาตึ้ง
จ้า
อืมจานนี้มันก็ตีได้หลายอย่างเนาะ
<laughs> จ้า
จะเจ็ดไหม หรือว่า
เจ็ดกับ
จานมันกลมเนาะเห็นเป็นจานกลมๆเลยใช่ไหม
จ้า จ้า
ไม่เห็นตัวเลข
ไม่เห็นตัวเลขเห็นจานใบเดียว
อ๋อ โอ้อันนี้เราก็ อ่ะน้องลองชอบที่ว่าตอนนั้นฝันเห็นเลขห้าใช่ไหม
จ้าห้าห้าตัวเดียว
แล้ว อ๋อแล้วมันออกห้าหนึ่ง
ออกห้าหนึ่งเลย
เห็นเลขห้าในจานใช่ไหมจำได้งวดนั้น
จ้า
แล้วก็ออกใช่ไหมงวดนั้น
จ้า
เออออกห้าหนึ่งอ๋อแต่เราไปตีห้าศูนย์ใช่ไหม
ห้าหนึ่งเลย ตีห้าหนึ่งห้าเจ็ด
อ๋อเหรอ อืม แล้วอย่างนี้เลขข้างหน้าก็คือสามห้าใช่ไหม
<laughs> จ้า
สามห้าถ้าเอาข้างหลังน้องหลองชอบหนึ่งก็เป็นสามห้าหนึ่ง
จ้า
หรือสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดจ้า
โอ้ถ้าใครจะกันไว้หน่อยก็
จ้ากลมๆก็ห้าสามจ้าสามห้าศูนย์
ศูนย์เนาะโอ้ก็ถือว่าเป็นสามเลขเนาะเพราะว่าจานมันแหมตกมากลมๆเนาะ
จ้า จ้า
อาจจะเป็นศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งคล้ายกันด้วย
จ้า
โอ้ ได้เนาะ ก็ถือว่า โอ้กันและหลังหลังจากนั้นเขาว่าอะไรต่อหลังจากที่แบบจานหล่นมาแล้ว
เขาก็บอกว่าให้เราให้มันอยู่เด้อเขาบอกงี้เออแล้วก็
อืม
ก็เราก็สะดุ้งตื่นนะก็เลยว่าอ้าว
อืม
เราฝันเห็นจานตอนนั้นมันออกห้าหนึ่งจำได้อะ
อื มอืมเออเนาะก็ถือว่าสามตัวนะก็กันหน่อยแล้วกันเนาะ
จ้า จ้า
เออ
แค่นี้เลย
ก็แค่นี้เนาะน้องหลองเนาะ
จ้าแค่นี้แหละฝันสั้น
เอออ่ะเพื่อนเอฟ ซี เนาะ ก็แอดก็ขึ้นตัวเลขตามนี้แล้วกันเนาะก็ถือว่ากันหน่อยตัวท้ายเพราะว่า
ๆจ้า จ้า
มันตีได้หลายอย่างจานมันกลมด้วย เป็นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดได้เนาะ
เจ็ด จ้า
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องหลองเอ๊ะและที่เขาบอกว่าให้งวดสุดท้ายหรือวะหรือหรือจะให้ก่อนไป
ให้ก่อนไปเขาบอกถึงเวลาจะไปแล้วเขาบอกงี้
อ๋อ อ๋อถึงเวลาจะกลับแล้วกลับภพภูมิของเขา
จ้าจ้า
อ๋อ
ก็ไม่เคยฝันหรอกเพิ่งฝันนี่แหละ
เนาะโอ้โห
ไม่รู้ออกไม่ออกนะ
อืม ไม่มีใครรู้เนาะ
<laughs> จ้า
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องลองนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะที่ยังร่วมบุญ ที่มีโชคแล้วก็ร่วมบุญด้วยกันตลอดมานะครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าน้องหล่องเคยฝันแบบนี้นะครับ เห็นจานแบบนี้แล้วออกด้วย มาลุ้นกันว่าวันนี้มันจะมาไหมและจะออกตัวไหนนะครับเอาละครับ วันนี้ขอบคุณน้องหล่องนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ